เหมือนชุมนุมนะไม่เหมือนขบวนพาเหรดเหมือนเดินชุมนุมมากกว่า โอ้ยไม่ไหวแล้วค่ะ แล้วไปดูหน้าขบวนตอนนี้เป็นไงบ้าง ไม่ไหวแล้ว ฝากเพื่อนๆกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ช่องลิต้าคิทแคท แล้ววันนี้นะคะเรากลับมาแล้วเกม Roblox นั่นเอง map ที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะ ชื่อ map ว่า Brookhaven RP นะคะ แล้ววันนี้นะคะพี่ริต้าเนี่ยจะพาทุกคนมาดูขบวนพาเหรดวันกีฬาสีโรงเรียนคิทแคทกุ๊กกิ๊กด้วยนะคะเย้ โอ้โห จะบอกว่า part ของงานกีฬาสีเนี่ยมีน้องๆคอมเมนต์ขอพี่ริต้ามาเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็จะทำหลาย ๆ EP นะคะ เราจะจำลอง การมีกิจกรรมวันกีฬาสีนะคะ เหมือนตามโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งวันนี้นะคะเราจะเริ่มจากเดินขบวนพาเหรดกันก่อนเลยนะคะ แล้วก็ใน part ต่อไปอาจจะมีการแข่งกีฬาหรืออาจจะมีงูนมีงี้มีงานนะคะ ใครอยากให้ EP หน้าเนี่ยพี่ริต้ามาทำอะไรนะคะ เกี่ยวกับกีฬาสีหรือว่าให้มาแข่งอะไรเนี่ยสามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้เลยนะคะ มาแล้วตอนนี้นะคะพี่ริต้าขอเอ่ยก่อนว่าวันนี้เราจะมีการสีสีนะคะ มีสีชมพู สีม่วง สีฟ้าแล้วก็สีส้ม ถามว่าทำไมต้องเป็นสีสี่สีนี้นะคะ เพราะว่าเสื้อริต้าคิทแคทของเราเนี่ย7 Robux นะคะเขามีถึง4สีตามนี้เลยนะกันนะคะ พี่ริต้าก็เลยอยากจะถือโอกาสนี้นะคะ ในการโปรโมทนะคะ เสื้อของตัวเองนั่นเองนะคะ ใครที่ยังไม่มีนะคะ สามารถกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ หรือว่ากดไปที่โปรไฟล์ Roblox พี่ริต้าและคลิกคำว่า creation ก็ได้เหมือนกันนะคะ ก็ฝากอุดหนุนเสื้อด้วยนะแล้วนี้พี่ริต้าตื่นเต้นมากเลยเดี๋ยววันนี้เราจะมีการเดินขบวนพาเหรดกีฬาสีแล้วนะคะพี่ริต้าก็จะจำลองแบบให้มันเหมือนแบบเหมือนสถานการณ์จริงในโรงเรียนเลยนะซึ่งตอนนี้พี่ริต้านะคะก็อยากก็ให้แต่ละสีเนี่ยเขาแยกย้ายไปตกแต่งก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมีอะไรบ้างในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนี่ยไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ไปมาพี่ริต้านะคะ อยากจะพาทุกคนเนี่ยไปดูแต่ละฐานกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมีการเดินขบวนพาเหรดแหละแต่ว่าขอพาน้องๆเนี่ยไปเดินชมฐานแต่ละฐานก่อนนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นขบวนนะคะ เป็นจุดเริ่มต้นของขบวนของเรานั่นเองนะคะ แต่ว่าตอนนี้เราให้ตัวแทนของแต่ละสีไปตกแต่งนะคะ อันนี้จะเป็นตัวแทนของสีชมพูนั่นเองนะคะ ทีมสีชมพูนะคะ ชมพูชมใจทีมนี้สวยทุกคนเป็นไง อันนี้ก็จะเป็นฐานสีชมพูนะคะ ที่ให้ตกแต่งไว้ซึ่งน้องก็อาจจะยังตกแต่งไม่เสร็จนะคะ ก็มี2ฝั่งนั่นเอง สีชมพูชมพูนะคะ รั้วนี่พี่ริต้าว่าพบเต็มแน่เลยค่ะน้องเลยมีรั้วถึงแค่นั้นนะคะเรามาดูตัวแทนสีฟ้ากันบ้างนี่สีฟ้าตกแต่งด้วยสปอตไลท์อลังการมาก แล้วไฟดวงไฟใด ๆ ที่เป็นสีฟ้าสวยม ก โอ้ my god ถามว่าวันนี้เนี่ยทีมไหนจะชนะนะคะ เดี๋ยวจะให้ คุณผู้ชมทางบ้านนะคะ เป็นคนโหวตนั่นเองนะคะ ว่าขบวนพาเหรดในวันนี้เนี่ยอยากจะโหวตให้ใครนะคะ ไม่สิอยากจะโหวตให้ทีมไหนนะคะห้ามไปเลือกแบบขอโหวตให้พี่อนุค่ะ ขอโหวตให้พี่อาชาไม่เอานะคะ ให้โหวตเป็นสีนะคะ ชอบสีชมพู ชอบสีฟ้า ชอบสีม่วงหรือชอบสีส้มอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้จะเป็นของสีฟ้านะคะ ดอกฟ้าฮัฟฟูนะคะ ดอกฟ้าฮัฟฟูนี่สวยมากๆเลยใช่ไหมใช้ยาสีฟันยี่ห้ออะไรคะถามพี่ริต้าเกลือนะคะ เกลืออันนี้จะเป็นของทีมสีม่วงยังตกแต่งไม่เสร็จนะคะ ทีมดอกไม้สีม่วงนี่อุ้ยน่ารักจริงเชียวอ่ะอุ้ยคือพี่ริต้าปรับถังสีอะค่ะทุกคนถังสีเป็นแบบอลังการเนี่ยอันเนี้ยเนี่ยมันก็เลยโลกมันเลยดูอลังการนิดนึงนะคะอุ้ยน่ารักน่าใจมากๆทีมนี้อ๋อทีมนี้มีป้ายแล้วอะต่อไปนะคะ เราไปดูทีมสุดท้ายกันเถอะแล้วทำไมมันช้าจังนี่ทีมสีส้มตอนนี้สีส้มกำลังมาแรงนะคะส้มรักพ่อพ่อก็รักส้มค่ะนี่ทีม orange นะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่หัวใจของทีมสีส้มค่ะ ใครชอบสีไหนนะคะ สามารถโหวตให้สีนั้นได้เลยนะ แต่ว่าพี่ริต้าแนะนำนะคะว่าให้โหวตตอนจบคลิปดีกว่านะคะ แบบอยากให้น้องๆดูแบบ skill การแต่งตัวแล้วก็ การเดินขบวนพาเหรดของเรานะคะ อยากให้น้องพิจารณาจากตรงนั้นก่อนนะคะ ไม่ใช่พิจารณาจากการตกแต่งแต่ละฐานนะคะโอเค อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นของเราไม่ทราบว่ามินิเขาแต่งเสร็จหรือยังคะมินิเขาไม่มีหน้าที่นะคะพี่ริต้าเลยจับเขามาตกแต่งนะคะข้อความไม่ขึ้นอะเดี๋ยวพี่ริต้าถามน้องๆก่อนว่าเสร็จหรือยังนะคะ จะได้มาจัดขบวนพาเหรดกันนะโอเค คือเพื่อให้ความสมจริงขึ้นนะคะ เดี๋ยวพี่ริต้าเนี่ยจะจัดขบวนให้น้องๆดูเลยละกัน อันนี้ถือว่าเป็นเบื้องหลังละกันนะคะ เบื้องหลังที่มาอยู่ข้างหน้านะคะ ตอนนี้พี่ริต้าเรียกน้องๆมาแล้วเพราะน้องๆเขาตกแต่งกันเสร็จแล้วนะคะ ข้างหน้าเนี่ยจะเป็นมินนี่นะคะ นี่อะไรเนี่ยขบวนพาเหรดโรงเรียนคีแคะกีฬาสีโรงเรียนคีแคะมินนี่ยืนนี่ค่ะมินนี่เป็นหัวหน้าขบวนค่ะ ถูกต้องตามด้วยสีชมพูค่ะ โอเค ดีมากอ่ะสีชมพู ฮัลโหล สีชมพูค่ะเขาไปยืนขบวนเนี่ยพวกเธอทำอะไรอยู่มานี่เร็วไปนู่นค่ะไม่ใช่มานี่ทุกคนอยู่ตรงโน้นไปเร็วไปมาหาพี่ริต้าสีชมพูไม่มาสักคนเลยค่ะสีชมพูหายไปไหนเฮ้ยสีชมพูพี่ริต้ารออยู่เดี๋ยวก็ให้เป็นที่สุดท้ายไปเลยนี่มาค่ะมาค่ะโอเคโอเคสีชมพูมาค่ะอ่ะคนถือป้ายอยู่หลังนั่นแหละคนถือป้ายตามด้วยดัมมี่3คนค่ะนี่นะคะการจัดขบวนพาเหรดของเรานะคะไม่ง่ายอย่างที่คิดนะคะเพราะว่าค่อนข้างอาจจะวุ่นวายนิดนึงนะคะน้องยื่นไปสามเหลี่ยมค่ะมาปางยืนมาข้างหน้าค่ะมาปางอยู่หน้านั่นแหละมาปางอยู่หน้าอะตอมยืนให้เท่ากับ for eve ค่ะ นั่นแหละ <laughs> ชีวิตวุ่นวายเหมือนตายวันแรก มาปางอยู่หน้าโอเคโอเคโอเคสามเหลี่ยมสวยๆอยากจะให้ทิ้งห่างนิดนึงอนุมานี่ค่ะมันติดกันมากเกินไปค่ะสีส้มสีส้มคือพร้อมมากอะสีส้มนี่พร้อมสุดแล้วค่ะสีส้มบอกหนูเนี่ยจะต้องรออีกนานแค่ไหนคะถ้าหนูให้หนูเป็นทีมแรกไปนี่หนูได้เดินละบ้านพี่ริต้าเรียกสี่เหลี่ยมนะคะเนี่ย <laughs> ยืนอย่างนั้นก็ได้ค่ะเราไม่หมายนะคะเอาที่น้องสบายใจอ้าวอองฟอง <laughs> พี่ริต้าหนูผิดอะไรคะก็หนูยืนสามเหลี่ยม พี่ริต้าไม่ได้หมายความอย่างนี้อ่ะ ก็พี่ริต้าบอกให้หนูมายืนสามเหลี่ยมพี่ริต้าหมายถึงดามิเยอร์พี่ริต้าไม่ได้หมายถึงคนถือป่ายอองฟอง ยืนข้างหน้าค่ะพี่ริต้าไม่ไหว อองฟอง นั่นแหละไม่ต้องไปสิงกระแตเขาโอเคโอเค โอเคนะโอ้ สวยมาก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 ค่ะสวยมากมินนี่ตามพี่ริต้ามาค่ะจำนะคะเราจะเดินกันอย่างนี้เดี๋ยวพี่ริต้า mark น้องก่อนมาลูกหมูมาน่าจะเร็วกว่านั่นแหละเอาเฮ้ยขึ้นหลังไม่ได้เอาเด็กออก ลูก เอาเด็กออกยังไงอะ เอาเด็กออก ไม่ไหวแล้วไม่ไหวเนี่ยได้แล้วมาขึ้นมา นั่นแหละตามมานะฮะ นี่เราจะมีการเดินไกลกันนิดนึงนะคะชมนกชมไม้นะคะเดินอย่างนี้นะ <laughs> น่าจะเดินได้แค่รอบเดียวนะคะอย่างนี้นะ เดินไกลมากนะคะคลิปจะได้ยาวๆนะคะไม่งั้นเดี๋ยวคลิปสั้นเกินไปตลกเลยมินนี่บอกหนูจะจำได้ไหมคะเนี่ยเดี๋ยวพี่ริต้าขอเช็คก่อนว่าขบวนเรียบร้อยหรือยังบอกน้องแล้วนะคะว่าน้องเนี่ยพยายามทิ้งช่องว่างทิ้งระยะห่างกันนิดนึงนะคะแล้วก็อย่าเดินห่างกันมากด้วยนะคะพยายาม balance ให้ดีๆนะคะโอเคพร้อมนะอุ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นเดี๋ยวพี่ริต้าจะบินนะคะตึงเอาอันดูบอก AFK แป๊บเดียวขบวนจะเริ่มแล้ว3 2 1เริ่มตึงตึง ตึงป้าแรปะปึงตะตึงตะตึงตะระตะตึงเนี่ยเดินมาค่ะนี่ตึงตึงตึง ขบวนพาเหรดโรงเรียนพี่แกหนูเดินลูกมินี่ทุกคนกลับไปค่ะทุกคนกลับไปเกิดอะไรขึ้นอ้าวไม่โอ้โห อันหนู AFK ตั้งนานไม่ AFK น้องน่าจะมาแล้วหรือเปล่าโอ้สภาพนะคะมาแล้วอลิสบอกขอไปสระผม15 วิ ตั้งนานไม่สระโอเคค่ะตอนนี้นะคะก็ถึงเวลาที่เรียกได้ว่าน่าจะอันสมควรแล้วนะคะไม่งั้นเนี่ยน้องจะหลุดแล้วนะคะจะเริ่มแล้วนะคะทุกคนมาถ้าพร้อมแล้ว3 2 1เดินค่ะโอเคมาตึงตึงปะตึงตึงตรุมตรุมตรุม ความพร้อมเพียงอยู่ตรงไหนเนี่ยเอาเป็นว่าเรามาเจอ มินนี่ก่อนนะคะขบวนพาเหรดโรงเรียน เหมือนชุมนุมนะไม่เหมือนขบวนพาเหรดเหมือนเดินชุมนุมมากกว่า ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วอ่ะ แล้วสีส้มสีส้มสีส้มเดินมาค่ะเฮ้ยสีส้ม สีส้มบอกอ๋อพอดีเครื่องหนูดีเลยค่ะสีส้ม <laughs> วิ่งเลยโอ้ยไม่ไหวแล้วค่ะ <laughs> แล้วไปดูหน้าขบวนตอนนี้เป็นไงบ้าง <laughs> ไม่ไหวแล้ว มาปังมีด้าด้วยอ่ะ ไม่ไหวแล้วอ่ะโอ้ยพี่ริต้าขำจนหน้าแดงแล้วอ่ะโอ้ ไม่รู้คนทางบ้านขำเหมือนกันไหมนะคะโอ้ยตลกอ่ะตลกไม่ไหวแล้ว แต่ มินนี่ก็เดินโคตรช้าเลยลุงนี้ให้เดินรอบเดียวพอแล้ว พี่ริต้าบอกน้องให้เดิน3 รอบกี่ดูแต่ละคนอันนี้คือท่าตัดแมลงวัน ท่าปัดแมลงวันมาเนี่ยดูวีต้าดูวีต้าวันเน็ตหนูกระตุกกระตุกนิดนึงค่ะโอ้ ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวมาบ้า มาบ้า ท่ายากหนูเยอะค่ะโอ้ยไม่ไหวไม่ไหวโอ้แป๊บนึงทุกคนอยู่ไหนแล้วใจเย็นๆใจเย็นๆทุกคนใจเย็นๆเอามาปังมาปังเดินไม่ทันเพื่อนนะคะมัวแต่ท่ายากเยอะอยู่นะคะโอ้โหชาตินี้จะเดินจบไหมคะเนี่ยโอ้ถ้าพี่ริต้ารู้ว่าจะเดินช้าขนาดนี้พี่ริต้าจะไม่ให้เดินวน3 รอบเลยค่ะวันนี้คงไม่มีพิธีเปิดอะไรแล้วค่ะดูจากสภาพแล้วนะคะโทมัสดิชมพูนุชพุงพิงเอาล่าสุดเก็บเห็บกินแล้วนะคะเนี่ยโอ้ยไม่ไหวไม่ไหวดูท่ายากเขาเยอะมากเลยค่ะสีฟ้าครับฟู เดินกระตุกมากเลยนี่ถ้าเดินแบบคอปเตอร์นี่ถ้าเดินไกลๆตัดว่ามาที่ดอกแก้วเดินไม่ไป สไลด์ไปคนหรือกระสือโอ้ยไม่ไหวแล้ว แต่ละคนโอ้ยทุกคนได้ซีนทุกคนนะคะไม่ต้องห่วงลาล่าลาล่าได้นอนมาเป็นลูกตาดำแล้วโอ้ไม่ไหวไม่ไหวเรามาดูเอาต้นสายไปเหตุอ๋อเขาไปถึงโน้นแล้วเขาไปเร็วเหมือนกันนะเนี่ยคนอย่าท่ายากเยอะนะคะมินนี่บอกหนูเริ่มเมื่อยแล้วค่ะเอาแล้วป้ายมินนี่ป้ายโรงเรียนหายค่ะเดี๋ยวล่าสุดมีการตีลังกาเกิดขึ้นแล้วนะคะมินนี่ป้ายโรงเรียนกี่แค่ล่ะเดี๋ยวบอกน้องก่อนอะไรจะเจริญใจขนาดนั้นคะเนี่ยขบวนอยู่ไหนแล้วเนี่ยอ๋อยังอยู่ตรงนี้นะคะยังอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหนนะ <laughs> แต่ละคนขบวนพาเหรดโรงเรียนกี่เอ้าโทมัสเดินนำหน้านะคะเนี่ยโอ้โหเฮ้ยแต่ว่าไปก็เริ่มเป็นระเบียบแล้วนะ Brookhaven นี่มันก็ซูมได้ไกลจังเลยค่ะทุกคนดูดิซูมได้ไกลโคตรอะเก็บหอยกินแล้วนะคะดูท่าเดินแต่ละคนมาทางสู้ชีวิตนิดนึงอ๋อมีการเขียนป้ายชื่อใหม่ด้วยนะคะทุกคนสวยทุกคนเลยนะชอบท่าสีไหนหรือว่าชอบการแต่งตัวของสีไหนสามารถโหวตให้สีนั้นได้นะคะสีส้มชมพูม่วงฟ้านะถึงไหนกันแล้วเนี่ยมาเดี๋ยวพี่ริต้าไป standby ตรงนู้นเลยเพราะน้องมากันเร็วมากใครจะไปเพราะแรกตึงตึงเปอร์ตึงตึงเปอร์ตึงมาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่มินนี่เดินเลยค่ะเดินเลยค่ะโทมัสนะคะโทมัสมาสีชมพูเย้ แล้วทำไมเราจะต้องมามืดๆกันอยู่ตรงนี้ด้วยล่าสุดน้องเปิดไฟแล้วนะคะมืดไม่ไหวโทมัสแล้วบอกหนูไม่ถือป้ายนะคะหนูขออนุญาตถือไฟแทนนะคะต่อไปตามด้วยสีฟ้านี่สีฟ้ามาแล้วมืดๆมากทำไมเราต้องมาแนะนำตัวมืดๆกันอย่างนี้ด้วยนะคะสีม่วงสีม่วงต่อไปสีสุดท้ายสีส้มนั่นเองเย้ น้องแทบไม่เดินเลยค่ะน้องสไลด์มาเดี๋ยวพี่ริต้าไปอ่ะเอ้ยตรงนั้นน่าจะสว่างไหมเดี๋ยวเรามาแนะนำประชากรแต่ละสีตรงนี้ว่ะแต่ละคนโอ้ยไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวโอ้ยตลกอ่ะตลกเดี๋ยวพี่ริต้าเก็บภาพไว้เป็นภาพเบื้องหลังหน่อยดื้อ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 โอ้ยตลกเกินไปนะคะพี่ริต้าไม่สามารถต้านทานการตลกนี้ได้นะคะน้องแก้มหนูเริ่มเมื่อยแล้วนะคะพี่ริต้าตัดรอบ2ไปเป็นรอบ3เลยแล้วกันน้องจะรู้เรื่องไหมเนี่ยปุ่มปุ่มปะรอมินนี่ถ้าเดินสวยเหมือนกันนะเดินแบบย่ำแบบขบวนพาเหรดจริงๆเลยนะคะตึงตึงโพแล้วพี่ริต้าช่างสรรหานะไม้ถูพื้นมันสามารถเอามาเป็นไม้ดำเยอะได้จริงๆทุกคนแต่มันคล้ายๆไม้ปัดแมลงวันมากกว่ายังเดินไม่ใช่ดีกว่าเนี่ยไกลมากเดินไกลมากไป3รอบนะคะพี่ริต้าบอกแต่ว่ามันไม่ใช่3รอบอย่างที่ทุกคนคิดนะคะน้องๆงงไม่ใช่3รอบอย่างที่ทุกคนคิดคืออะไรคะมันเป็น3รอบแบบ3รอบแบบ1รอบใหญ่อันนี้คือ1รอบใหญ่แล้วเดี๋ยวมี2รอบเล็กค่ะนี่นะคะนี่นะคะ เขาเรียกอะไรนะของโรงเรียนอะคนถือป้ายของโรงเรียนนะคะนั่นก็คือเด็กหญิงมินนี่นั่นเองวิเดินเร็วมากพี่ริต้าแนะนำไม่ทันเลยนั้นเดี๋ยวเราไปแนะนำโครงนู้นละกันเพราะน้องเดินเร็วมากค่ะตุ่มๆจะเริ่มมาแค่นี่นะคะเดี๋ยวเรามาแนะนำแต่ละคนตรงโค้งนี่ละกันเป็นไงบ้างฮะโอ้สุ่มได้โคตรไกลเลยชีวิตเขาไม่ค่อยวุ่นวายเท่าไหร่นะคะเหมือนถือป้ายนะคะม็อบประท้วงมากกว่านะคะตอนนี้น้องตัวดุกดิกกันมากเลยอ่ะอันนี้คือจุดขายของ Roblox เลยนะคะเพราะว่าตัวดุกดิกทุกคนพี่ริต้าว่าวันนี้คงไม่ต้องมีเปิดไออะไรนะไม่ต้องมีกล่าวประธานเปิดงานแล้วกล่าวคบเพลิงอะไรนะวิ่งคบเพลิงแล้วดูจากสภาพนะคะไม่ต้องวิ่งคบเพลิงแล้วแค่เดินขบวนก็หมดเวลาแล้วค่ะวันนี้น่ารักอ่ะอันนี้คือภาพที่พี่ริต้าแบบสร้างฝันไว้นะคะอยู่แบบนานเลยแหละว่าแบบอยากให้มีวันนี้แต่พี่ริต้าเชื่อว่า FC ทุกคนก็อยากให้มีนะคะไอกีฬาสีเนี่ยเพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบพี่ริต้าต้องทำอ่ะมันเป็นอะไรที่พี่ริต้าต้องทำจริงๆอ่ะเดี๋ยวน้องจะเดินมาเดี๋ยวเราจะแนะนำนะคะสมาชิกของแต่ละคนว่าทำหน้าที่อะไรบ้างนะคะคนแรกนะคะคนถือป้ายของโรงเรียนค่ะนางสาวมินนี่นั่นเองค่ะเย่ต่อไปนะคะเป็นโทมัสนะคะเป็นคนถือป้ายสีชมพูนุชพุงพิงนะคะดัมเมเยอร์นะคะเป็นโดยอะตอมนะคะโฟอีฟแล้วก็น้องมะปางนั่นเองนะคะต่อไปสีฟ้านะคะโอ้ยเดินกันเร็วมากเลยพี่ริต้าแนะนำตัวไม่ทันเลย สีฟ้าต่อไปสีฟ้าต่อไปนะคะสีฟ้านะคะนำทีมนะคะถือป้ายโดยน้องอนูนะคะสมาชิกดัมเมเยอร์นะคะมีน้องชาบูน้องพัชชาแล้วก็น้องอาลินนะคะต่อไปสีม่วงนะคะนำทีมถือป้ายโดยคอปเตอร์นะคะสมาชิกดัมเมเยอร์มีคูลีนะคะก็มีวีต้าอีกคนนึงคือใครอะเธอคือใครจับฉันมาทำไม คือใครต่อไปสีส้มแครอทนะคะทีมส้มรักพ่อนะคะนำทีมโดยอองฟองนะคะแล้วก็ดามิเยอร์หมุนๆอยู่มีลาล่าน้องแก้มแล้วก็น้องกระแตอุ้ยแต่งตัวเหมือนกันเลยอะเขานัดกันมาใช่ไหมเอ้ยแต่งตัวเหมือนกันเลยอะและยังทำท่าเหมือนกันด้วยนะคะเนี่ยอุ้ยทีมนี้เด็ดค่ะทุกคนดูทีมนี้ท่ายากนะคะนี่ นี่นะคะทีมนี้นะคะผักมีวิตามินนะคะเฮ้ยทีมนี้นะคะพี่เป็นพี่ริต้าพี่ริต้าจะโหวตให้ทีมนี้เลยนะคะเนี่ยทีมนี้มีความเล่นใหญ่นะคะนี่อองฟองมีการเดินรอเพื่อนด้วยนะคะนี่เขามีการแสดงด้วยเห็นไหมโอ้ยทีมนี้เล่นใหญ่ทีมนี้เล่นใหญ่โอเคโอเคไปเราไปดูทีมอื่นๆกันไปถึงไหนแล้วเนี่ยไปถึงนู่นแล้วโอเคในที่สุดก็จะครบ1รอบแล้วค่ะสุดยอดมากโอ้ วันนี้ที่ทุกคนรอคอยตึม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 อะไรเนี่ยอันนั้นคืออะไรตัวนั้นคืออะไรกระแตไม่ไหวแล้วกระแตจะเป็นลมแล้วเดินไกลเกินนะคะมาแล้วมาแล้วออกมาก็เริ่มไม่ไหวแล้วเหมือนกันอ่ะเดี๋ยวพี่ริต้าไปรอจุดเริ่มต้นนี่เริ่มเห็นแล้วเริ่มเห็นแล้วใช้กล้องส่องทางไกลกันหน่อยกล้องส่องทางไกลพี่ริต้าจะหากล้องเจอก่อนหรือน้องจะมาถึงก่อนกันดีกล้องส่องทางไกลนี่โอ้ นี่นะคะกล้องส่องทางไกลไปค่ะเดินกันอีกรอบนึงสงสารน้องจังตึงตึงเอาตึงตึงเอาคนข้างหน้ารีบหน่อยเคาน์เตอร์อย่าหลุดเดินไปค่ะเดินกันอีกสักรอบนึงค่ะน้องเดินอีกรอบนึงค่ะเย่ นี่สีส้มเฟียวมากทุกคนดูเป็นพี่ริต้าพี่ริต้าหัวได้สีส้มดูดิเลิศเกินดูดิโอ้โห แล้วทุกคนแต่งตัวสวยหมดไปเราไปดูกันถึงไหนแล้วเนี่ยนี่นะคะรอบนี้เราจะให้เดินแบบนี้ เดินตามกันมามินนี่พึ่งพาได้เวอร์ค่ะพึ่งพาได้เลยนะคะมินนี่ระหว่างนี้นะคะเราอาจจะมีการเก็บภาพนิดหน่อยนะคะเก็บภาพไม่ได้ค่ะดูความวุ่นวายในใจฉันสิคะความพินาศในใจเธอ <laughs> จะสวยอันนี้คือเป็นให้เดินแบบอันนี้คือให้เดินแค่แบบในรอบเล็กแหละไม่ได้ไปเดินทัวร์รอบ map นะคะตอนแรกเราจะต้องเดินพบปะประชาชนรอบ map ก่อนนะคะแล้วต่อไปถึงค่อยเดินในศูนย์รวมจุดเกิดนั่นเองนะคะโอเคแล้วก็จะเปรียบเสมือนตรงกลางเป็นโรงเรียนอะแล้วก็เดินรอบโรงเรียนนะคะเป็นไงกันบ้างคะเราไม่ไหวกันแล้วนะคะเขาเริ่มแตกแถวกันแล้วนะคะยิ่งคอปเตอร์นี่ยิ่งไปนู่นแล้วนะคะเนี่ยยังไม่ให้หยุดนะคะยังไม่ได้ให้หยุดสีตัวเองนะคะน้องเดินก่อนนะน้องเดินก่อนนะยังไม่ต้องหยุดสีตัวเองนะคะไปค่ะไปค่ะต่อไปจะเป็นการหยุดหน้าสีตัวเองนะคะมินนี่นำค่ะมาอย่างสีชมพูนะคะเขาก็จะหยุดหน้าป้ายสีของตัวเองซึ่งป้ายสีป้ายสีอยู่ตรงนี้นะคะเดี๋ยวพี่ริต้าเดินไปคุมดีกว่าเผื่อน้องไม่รู้เรื่องนะคะหยุดค่ะเฮ้ยหยุดหยุดค่ะหยุดค่ะสีชมพูหยุดค่ะ สีอื่นเดินต่อไปค่ะ สวยนั่นแหละค่ะเดี๋ยวสีฟ้านะคะมาถึงสีตัวเองแล้วหยุดเลยนะอ่ะต่อไปมินนี่เดินนำไปต่อไปพี่ริต้ารอบสุดท้ายต้องคุมเด็กจริงๆเพราะเดี๋ยววุ่นวายนะคะเดี๋ยวน้องไม่รู้สีม่วงหยุดรู้เรื่องค่ะเอ้าสีส้มหายแล้วค่ะสีส้มไปไหนอะ where is สีส้มสีส้มหายสีส้มแล้วนะมินนี่บอกเดินคนเดียวแบบสับๆสีส้มหายไปไหนอะเดี๋ยวนะแป๊บนึงแป๊บนึงพี่ริต้าขอไปหาสีส้มก่อนสีส้มหายไปไหนอะ where is สีส้มสีส้มโดนลักพาตัวเหรอเอ้า <laughs> ไม่ไหวแล้ว อะไรอะ ขี้เกียจเดิน ไม่ไหวแล้ว โอ้ยสีส้ม โอ้ยไม่ไหวแล้วโอ้ยสีส้มรักพ่อไปค่ะอะไรแต่ขี้เกียจเดินขนาดนั้นโอเคต่อไปนะคะพี่ฤทธิ์เราจะไป ตามสีนะคะเพื่อให้น้องๆได้ชมนั่นเองว่าชอบแบบไหนชอบของใครนะคะ <laughs> เอาเลยอันนี้นะคะสีชมพูมาเฮ้ยเดี๋ยวให้เวลาเตรียมตัวนิดนึงแล้วกันนะคะมินนี่อยากตามมาไหมชอบกินไก่พืชได้ค่ะไปนี่นะคะสีชมพู เปิดเพลงจะไหมเขาเปิดเพลงกันด้วยเหรออันนี้นะคะเป็นทีมสีชมพูนะคะชมพูชมใจทีมนี้สวยทุกคนนี่นะคะมีการเปิดเพลงกันด้วยนะคะ <laughs> มีการควงคาถาให้ดูเป็นรอบสุดท้ายนะคะนี่คือการตกแต่งของสีชมพูนะคะอันนี้เป็นแบบลุคที่แบบ finish แล้วเสร็จแล้วนะคะใครชอบทีมสีชมพูนะคะทั้งการแต่งตัวการเดินขบวนเมื่อกี้นะคะแล้วก็การตกแต่งนะสามารถโหวตให้ทีมสีชมพูตั้งละใต้ล่างคอมเมนต์ได้เลยนะคะมาไปเราไปทีมสีต่อไปกันไปอย่างรวดเร็วเพิ่งรู้ว่ากดวิ่งได้มันกดวิ่งได้ค่ะต่อไปอันนี้คือทีมสีฟ้าค่ะนี่โอ้โหมีการโพสท่าด้วยแต่ว่าน้องคูริหรือเปล่าอ๋อชาบูยังอยู่อ๋อทุกคนยังอยู่ครบนะคะทีมนี้นี่เป็นไงมีการเต้นใช้ท่าเต้นใหม่ด้วยสีฟ้าฮัฟฟูนะใครชอบการแต่งตัวของสีฟ้านะคะแล้วก็การเดินขบวนของสีฟ้าแล้วก็การตกแต่งของสีฟ้านะคะสามารถโหวตนะคะทางใต้คอมเมนต์ได้เลยโหวตให้ทีมสีฟ้านะคะรถใครอ่ะนั่นดิรถสีม่วงเฉียวดอกฟ้าฮัฟฟูนะคะโอเคไปต่อไปนะคะเราไปดูของสีม่วงกันบ้างนี่รถเพียบเลยอะสีม่วงเล่นใหญ่ปุยมุ้ยสีม่วงหวานเจี๊ยบนะคะ นี่นำทีมโดยคอปเตอร์นะคะแป๊บนึงนะคะสมาชิกหายไปไหนหมดคะทีมนี้สมาชิกหายหมดเหรอคะเนี่ยไม่เจอดรัมเมเยอร์สักคนเลยค่ะดรัมเมเยอร์ให้ไปในหมดเอาเป็นว่าใครนะคะที่ชอบการตกแต่งนะคะการแต่งตัวแล้วก็ที่เดินขบวนเมื่อกี้นะคะก็สามารถโหวตให้ทีมสีม่วงได้นะต่อไปค่ะทีมสุดท้ายนะคะทีมสีส้มนะคะส้มรักพ่อนะคะนี่อันนี้น่าจะหายไปคนนึงน้องคูลีน่าจะไปแล้วนะคะไปอาบน้ำนั่นเองนะคะตอนนี้เหลือแค่กระแตน้องแก้มลาล่านะคะสีส้มรักพ่ออ่ะนี่นะคะคือการตกแต่งนะคะของทีมสีส้มนะคะเป็นธีมฮาโลวีนอย่างนี้นะคะถ้าเกิดใครชอบการตกแต่งการแต่งตัวแล้วก็ขบวนพาเหรดที่เมื่อกี้ได้เดินมานะคะสามารถโหวตให้น้องทีมสีส้มใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะกีฬาสีในครั้งนี้นะคะคนตัดสินก็จะเป็นคุณผู้ชมทางบ้านนั่นเองนะคะชอบทีมสีอะไรนะคะสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะคะค่ะทุกคนก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการมาเดินขบวนพาเหรดนะคะในวันกีฬาสีโรงเรียนคิกแคคุกคิกในวันนี้นะถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะก็ช่วยกดไลค์แล้วกด subscribe นะคะกดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจพี่ริต้าทำคลิปใหม่ๆด้วยนะฝ่ายจีด้วยนะคะ rita_kitcat แล้วก็ TikTok rita_kitcat นะคะเพื่อที่น้องๆนะคะจะได้เข้ากลุ่มครอบครัวคิทแคทนะคะตรงโปรไฟล์ IG พี่ริต้านะคะกดเข้าร่วมได้เลยนะก็จะได้รับลิงก์เซิร์ฟวีนะคะแล้วก็มาอัดคลิปกันแบบนี้นะคะแล้วก็ฝากเสื้อริต้าคิทแคทด้วยนะคะมี4สีนะคะชมพูฟ้าม่วงแล้วก็สีส้มนั่นเองนะคะ7 Robux เท่านั้นวิธีการซื้อนะคะกดลิงก์ใต้คลิปนี้หรือไม่ก็ กดไปที่โปรไฟล์ Roblox พี่ริต้านะคะ แล้วก็คลิกคำว่า creation ได้เลยนะคะ แล้วก็ใครนะคะที่อยากให้พี่ริต้านะคะ มาแข่งหรือว่าทำอะไรเกี่ยวกับวันกีฬาสีเนี่ยสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลย แล้วเดี๋ยวพี่ริต้าจะมาทำให้นะคะ โอเคค่ะ รักใครชอบใครโหวตกันด้วยนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย